เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันขอน้อมจิตรำลึกถึงพระคุณของคุณครูทุกท่านที่ได้ทุ่มเท อุทิศตน และจิตวิญญาณอย่างเต็มกำลังความสามารถในการให้ความรู้ เพาะบ่มความดีงามในตัวศิษย์ ซึ่งจะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคต ดิฉันเชื่อมั่นว่าไม่ว่ายุคใดสมัยใดก็ตาม การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ เนื่องด้วยความรู้ความสามารถของมนุษย์ทั้งสิ้น และการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นในทิศทางที่ดีได้ ขึ้นอยู่กับทัศนคติ วิธีคิด และจิตใจ ซึ่งคุณครูนับเป็นบุคคลสำคัญในการเป็นผู้หล่อหลอมความคิด ส่งเสริมให้เกิดบุคลากรที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ทั้งคนดีและคนเก่ง เพื่อช่วยกันมาขับเคลื่อนให้เท่าทันกับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อาชีพครูนับว่าเป็นผู้ที่ทำด้วยความเสียสละ มีความอุทิศตน และเป็นผู้มีจิตใจที่งดงาม ความสำเร็จที่งอกงามของศิษย์ล้วนเกิดจากการเพาะบ่มด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูทั้งสิ้น ดังเช่นคำขวัญวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของท่านนายกรัฐมนตรี ครูดี ศิษย์ดี มีอนาคต ดิฉันขอส่งความรัก ความเคารพ และความปรารถนาดีมายังคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน รวมถึงครอบครัวของคุณครูทุกคน เนื่องในโอกาสวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ และก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีพลังกาย พลังใจ ในการร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ เพื่อประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนของชาติสืบต่อไปค่ะ